โอเคฮะทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมเกิดปัญหาใหญ่มากทุกคนซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเน็ตใช้ทุกคนดูดิ ผมไม่มีเน็ตใช้ยะแล้วผมทำยังไงดีเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft นะซึ่งผมก็อยู่ในเกมผมไม่มีอะไรทำเลยทุกคนนะโอเคทุกคนซึ่งวันนี้ก็จะมาดูกันดีกว่าเพราะว่าหากว่าผมไม่มีเน็ตได้ทุกคนผมจะมาทำอะไรในเกม Minecraft บ้างทุกคนนะโอเคซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเน็ตใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผมก็เล่น Minecraft ได้โอเคซึ่งตอนนี้เราก็จะมาดูครับว่ามันมีอะไรให้เราทำบ้างทุกคนใน Minecraft เวอร์ชัน1.20 นี่ทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรเนี่ยโว้ยโอเคซึ่งตอนนี้ผมเจอ golem เฮ้ย golem เน็ตเราไม่มีอะนายช่วยเราได้ปะ เฮ้ยโอเค golem รู้สึกว่าไม่ช่วยเราเลยโอเคเดี๋ยวไปหาคนแถวนี้ก็ได้ซึ่งตอนที่ชาวบ้านอุ๊ยตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไงซึ่งตอนที่ผม skin ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ไม่มีเน็ตเหมือนกันเอ้ยชาวบ้านเน็ตเราไม่มีอะเราทำไงดีอะเขาไม่สนใจเราอะเขาไม่สนใจเรา ทำไงดี เว้ยทำอะไรดีอะเว้ยหรือว่าเราจะระเบิดหมู่บ้านนี้ทิ้งดีนี่ทุกคนเรามี TNT เรามี TNT อยู่ นะโอ้ยทำอะไรดีเนี่ยแล้วก็เราก็ระเบิดไปหมดเลยนี่ เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยชาวบ้านเหรอ นี่ เราทำลายหมู่บ้านนายทิ้งนายไม่บอกเราทำไมเน็ตเราไม่มีนายทำให้เน็ตเราไม่มีใช่ไหม โอ้ย นี่ อ้ายนี่โอ้ยมีหมูด้วยเนี่ยนายก็ไม่ต้องรอดนี่นายก็ไม่รอดจากทีมเดียวหรอกนะนี่ เราจะระเบิดหมู่บ้านนี้ทิ้งย่า อ้าย <laughs> อะโอ้ยแหลกอะแหลกไม่ไหวแล้ว เฮ้ยบ้านใครเนี่ยไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกไม่ต้องออกโอ้ย เป็นไรอะเป็นไรอะ นี่ ระเบิด ระเบิดให้หมดเลย พวกนายไม่ต้องมีบ้านอยู่แล้วนี่เราจะทำลายให้หมดเลย นี่ เฮ้ย ไงเฮ้ย นายใช่ไหมเป็นคนตัดเน็ตแล้วว่ะนายใช่ไหม นายที่จะให้เราไม่มีเน็ตอะ นี่ระเบิดไปเลย เราจะทำลายหมู่บ้านนี้ทิ้งกัน นี่สะพานแล้วก็ทำลายหมดเลย อ่า ทำลายให้หมดเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ย ยังมีผู้เหลือรอดอยู่หรอ นี่อย่าออกไปนะ นายต้องอยู่ในบริเวณนี้ เอ้ย คนนี้เขารู้ คนนี้เขารู้ เขารู้ เขารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อย่าออกไป อย่าออกไป พวกนายต้องอยู่ในนี้ พวกนายต้องอยู่ในนี้เท่านั้น ไม่ได้ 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 เดี๋ยวนายเดี๋ยวได้ทีนะ มา เราจะมาสู้กับนายเองไม่ต้องห่วง ชาวบ้านเนี่ยเรากำจัดหมดแล้ว นายเศร้าใช่ไหมล่ะ นายเศร้าใช่ไหม เราจะกำจัดนายต่อเอง มา มานี่ มานี่ เฮ้ย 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 โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหว ไม่ไหว จะตาย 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 โอ๊ย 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 ผมตายอ่ะ